ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba2224 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 กุมภาพันธ์ 2026 วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันจันทร์ครับ โดยมีลงแข่งขันกันทั้งหมด 10 คู่ครับและ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกซานอันโตนิโอสเปอร์ครับเจอกับออร์แลนโดเมจิกคู่ 2 เป็นดีทรอยต์พิสตันครับเจอกับ Brooklyn เนส และอีกหนึ่งคู่ครับเป็นไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์เปิดบ้านเจอกับยูทาห์แจ๊ส ไปกันที่คู่แรกครับ ลงแข่ง 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับสเปอร์ดวลกับออร์แลนโดเมจิก โดยเกมนี้เล่นกันที่บ้านของซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ เจ้าบ้านนำโดยวิกเตอร์เวนบานยาม่าเดียรอนฟ็อกซ์ สเตฟานคาสเซิลครับ จูเลียนแชมแพกนี แล้วก็ตัวเก๋าอย่างแฮร์ริสันบาร์น ผู้เล่นที่อาจมีอาการบาดเจ็บเจเรมี่โซชานอาจไม่ได้ลงสนาม ส่วนออร์แลนโดเมจิกยังคงเป็น line-up เดิมทั้งหมดครับ จาเลนซัก แอนโทนีแบล็ก เดสมอนด์เบนครับไอ้ก้ามปูครับ รวมถึงเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์โดยมีแม่ทัพเป็นปาโลแบนเคโร ผู้เล่นคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บเป็นแฟรงค์วากเนอร์ยังคงลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ อันดับปัจจุบันครับของสเปอร์นะฮะรั้งอันดับ 3 ในสายตะวันตกชนะ 32 แพ้ 16 เกม ส่วนออร์แลนโดเมจิกครับรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออกชนะ 25 แพ้ 22 เกมครับ 5 เกมหลังสุดทั้ง 2 ทีมชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นครับ ผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับกลางครับไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เกมนี้เป็นเกมที่สเปอร์ต้องเรียกความมั่นใจในบ้าน 5 แต้มวันนี้สมเหตุสมผลยืนฝั่งเจ้าบ้าน คู่ 2 ดีทรอยต์พิสตันเจอกับ Brooklyn เนส โดยเจ้าบ้านดีทรอยต์พิสตันทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกนำโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างเคทแคนนิงแฮม เสริมด้วยดันแคนโรบินสัน ออซาทอมสัน โทเบียสแฮร์ริสครับ แล้วก็จาเลนดูเรน ผู้เล่นบาดเจ็บคาริสเลเวิร์ดต้องรอเช็ควันต่อวันครับ ส่วน Brooklyn เนสวันนี้ก็มีแม่ทัพอย่างไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ลงสนามครับ รวมถึงนิโคลัสแคลกตัน เสริมด้วยตัวดาวรุ่งอย่างอีกอร์เดมินและแดนนี่วูฟ โดยมีชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 เป็นเทเรนซ์แมน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่ง Brooklyn ครับก็จะมีเฮวูดไฮสมิธกับเซียเรวิลเลียม ในซีซั่นนี้ Brooklyn ผลงานก็ไม่ดีครับ อยู่อันดับ 13 ในสายตะวันออกชนะได้แค่ 13 เกมเท่านั้นแพ้ 34 เกม แม้เกมล่าสุด Brooklyn เน็ตจะโชว์ฟอร์มเฉียบบุกไปชนะแจ๊สได้แบบสวยงามครับ แต่วันนี้ต้องออกไปเยือนอีกหนึ่งเกม แล้วก็มาเยือนทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกอย่างพิสตัน คาดว่าเจ้าบ้านพิสตันเหนือกว่า 12-13 แต้มผ่านได้ อีกหนึ่งคู่โตรอนโตแรปเตอร์ครับเจอกับยูทาห์แจ๊สบรรเลงเพลงแจ๊ส โดยแรปเตอร์วันนี้นำโดยทางด้าน RJ Barrett กับแบรนดอนอินแกรมเสริมด้วยเอมมานูเอลควิกลี่ครับสกอตตี้บาร์และโคลินเมเรสบอย ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นเซนเตอร์ตัวสำรองอย่างจาคอบโพเทลไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนยูทาห์แจ๊สครับวันนี้นำโดย 2 แม่ทัพลารีแมคคาเนนกับเคยอนเต้จอชเสริมด้วยโคดี้วิลเลียมส์ครับเอสไบสลีย์แล้วก็ทางด้านจูซูฟเนอร์กิชผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นจอชเนียงยังคงไม่สามารถลงสนามให้กับแจ๊สได้ในซีซั่นนี้ครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าแรปเตอร์ค่อนข้างจะเหนือกว่าครับแม้แรปเตอร์ในเกมล่าสุดก็แพ้มา 2 เกมรวดก็ตามครับแต่ถ้าเทียบกับฝีมือของแจ๊สแล้วก็ยังคงเหนือกว่ามากแล้วก็ได้เล่นในสกอตเตียแบงค์ในประเทศแคนาดาครับคิดว่าแรปเตอร์เกมนี้น่าจะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะแจ๊สได้อย่างน้อย 11 แต้มในวันนี้ยืนฝั่งเจ้าบ้านไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์ครับ มาสรุปทัศนะจารย์เจทั้ง 3 คู่อีกครั้งครับหน้าช่องน้ำเงินครับเป็นประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2026 คู่แรกชอบสเปอร์ที่ -5 คู่ 2 ก็เป็นบาสต่ออย่างพิสตันที่ -12 และอีกหนึ่งคู่ครับโตรอนโตแรปเตอร์น่าจะเหนือกว่าแจ๊ส 11 แต้มมองว่าวันนี้บาสต่อมาทั้งหมดหน้าช่องคลิปนี้ครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์
สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba2224 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ